แอปพลิเคชันเกษตรดีๆที่ควรมีติดเครื่อง ยุคนี้มองไปทางไหนก็เห็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหน เทคโนโลยีก็มีผลต่อการทำงานด้วยกันทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวันอย่างการรับประทานอาหาร ก็ยังมีแอปพลิเคชันบริการส่งอาหารที่ทั้งสะดวกสบายและประหยัดเวลาอีกด้วย การเกษตรในยุคนี้ก็เช่นเดียวกัน มีแอปพลิเคชันต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เพื่อที่จะมาช่วยให้พี่น้องเกษตรกรสะดวกสบายขึ้น วันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันด้านการเกษตรที่ควรมีไว้ติดเครื่อง จะมีแอปพลิเคชันอะไรบ้างนั้น ไปชมกันเลย สมุดทะเบียนเกษตรกรดิจิทัล DOAE Farmbook Application เป็นแอปพลิเคชันสำหรับใช้ปรับปรุงข้อมูลการประกอบกิจกรรมการเกษตรของเกษตรกรด้วยตนเองผ่านสมาร์ทโฟน โดยเกษตรกรสามารถตรวจสอบการขึ้นทะเบียนเกษตรกรของตนเองว่าครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ และสามารถตรวจสอบการเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือของรัฐได้ แอปพลิเคชันเกษตรโก เกษตรกรไม่ต้องหนักใจกับปัญหาการเกษตรเพียงลำพังอีกต่อไป เพราะคุณจะพบกับผู้เชี่ยวชาญและเพื่อนเกษตรกรอีกมากมาย ที่คอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือคุณอยู่ สามารถดูเนื้อหาที่คุณสนใจจากเกษตรกรทั่วไทย พร้อมข่าวและสาระความรู้ด้านการเกษตร สามารถสอบถามปัญหาการเกษตร หรืออวดพื้นที่การเกษตรของคุณให้เพื่อนเกษตรกรทั่วประเทศได้เห็น สามารถกำหนดพื้นที่การเกษตรของคุณ เพื่อเพิ่มความเกี่ยวข้องของเนื้อหาสาระภายในแอปพลิเคชัน และมีการพยากรณ์สภาพอากาศอย่างแม่นยำ โดยอิงจากพื้นที่การเกษตรของคุณ แอปพลิเคชัน Plant for You รู้จริงเรื่องพืชกับกรมวิชาการเกษตร แอปพลิเคชันที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการผลิตพืชสู่เกษตรกรและผู้ที่สนใจ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต คุณภาพผลผลิต การลดต้นทุนการผลิต และการป้องกันกำจัดศัตรูพืชและโรคพืช เพียงแค่คุณมีแอปพลิเคชันเหล่านี้ติดเครื่องไว้ การทำการเกษตรของคุณก็จะง่ายขึ้นในพริบตา